สามสิบสามสิบสามสิบ สิบคือสูตรพลิกชีวิตของเกษตรกรไทย
สำหรับผมเนี่ยได้รับความช่วยเหลือจากจังหวัดนะครับตั้งแต่สมัยท่านผู้ว่าสฤษดิ์วิทูลนะครับ ได้มา ทำโคกหนองนา ตั้งแต่วันที่สี่ที่ห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ผมก็ได้น้อมนำเอา องค์ความรู้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเราเอามาใช้ในการดำเนินชีวิต หลังจากเกษียณมานะครับ ได้ขุดบ่อ ขุดบ่อปรับพื้นที่ ให้มันเข้ากับบริบทของเศรษฐกิจพอเพียงโดยใช้คำว่าโคกหนองนานะครับโมเดล นะครับผมก็อยู่ในได้รับความเมตตา จากสพชท่านอาจารย์ผอ.วิราชบุญโตนะครับแล้วก็ทีมงานของจังหวัดพชพจเนาะ คมกิจ นะครับตอนนี้ท่านก็ได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นไปแล้ว แล้วก็ท่าน พงชัยและทีมงานดร.ภาคินนะครับในกลุ่มนั้นด้วย รวมทั้งอาจารย์กรกฎนี่แหละมาช่วยในการเผยแผ่องค์ความรู้นะครับ ผมได้รับความรู้จากตรงนั้น ด้วยความเมตตาจากอาจารย์สถิตบุญญาบาลนะครับได้แนะนำเข้ามาครับปรับพื้นที่หนึ่งไร่ นะครับ แล้วก็ให้มีหนอง มีพื้นที่ปลูก นะผมก็เอาหนองน้ำนั่นแหละครับที่ที่นั่นมาเลี้ยงปลา ปลาที่อยู่ในนั้นอ่ะมันโตแล้วครับหนึ่งปีที่ผมผ่านมาเนี่ย ให้หัวอาหารบ้างแล้วก็ให้ พืชบ้างอาหารที่เป็นพืชที่เราปลูกขึ้นเองนะครับผมจะทำตัวอย่างให้ดูว่าอย่างผักชยาเนี่ยเราปลูกง่ายๆมันก็ขึ้นแล้วนะครับ ก็เอามาดำเนินชีวิตนะครับปลาตรงนั้นเราก็เอามา เอามาเป็นแหล่งอาหาร นะครับบริเวณที่มีอยู่เนี่ยใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ ให้คุ้มค่านะครับปลูกผักที่ปลูกทุกอย่างที่เรากินนั่นแหละครับปลูกทุกอย่างที่เรากิน แล้วก็ อาศัย จากแหล่งน้ำในตรงนั้นด้วยแล้วก็อาศัยพลังงานจากแดดด้วยนะครับจากโซลาร์เซลล์ แล้วก็จากปั๊มนะครับเรามาทำ ซึ่งผมก็ ตั้งปฏิภาณตัวเองเอาไว้ว่าในองค์ความรู้ที่มีเนี่ยผมจะทำเป็น ให้ตัวเองให้พออยู่พอกิน พอใช้พอร่มเย็นแล้วก็ที่เหลือเราก็ แบ่งแบ่งปันให้ทานไปผมไม่เน้นธุรกิจนะครับผมพอแล้ว พอพอพออยู่พอกินแล้วนะครับผมก็ อยากเอาองค์ความรู้ที่ตัวเองมีได้ทำได้ศึกษานี่จาก ในกลุ่มที่อาจารย์ตะด้วยที่มาช่วยเป็นวิทยากรอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ จากเพื่อนกลุ่มเซฟอุบล ก็มาแชร์กันมาให้ความรู้ซึ่งกันและกันนะครับถ่ายทอด จะเห็นว่ามีถั่วมีผักกาดมีอะไรต่างๆเนี่ยเริ่มเอาความรู้ที่ได้เรียนรู้มา แล้วก็มาทำมาปลูกให้มีการพออยู่พอกิน นะครับแล้วที่บ้านก็ทำขุดบ่อเล็กๆด้วยนะครับ บ่อเล็กๆบางบางท่านอาจจะให้เหตุผลว่า เราไม่มีพื้นที่บางทีพื้นที่แค่ไม่กี่ตารางวานะครับเราก็เป็นทำเป็นแหล่งอาหารได้ปลูกผักในกระถางผมก็ทำเป็นกระถางให้ดูนะครับถางเล็กๆอย่างเงี้ยมันก็เป็นผักได้ ทำให้เราดำรงชีวิตอยู่ได้ในสภาวะปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า โควิดมันเริ่มระบาดเยอะใช่ไหมครับ แต่เราอยู่บ้านเนี่ยเรามีแหล่งอาหารพอเพียงแล้วนะครับ เราก็อยู่ได้นะครับ อ๋อความสุขนะครับอ่าเริ่มต้นจริงๆอ่ะผมอยาก ให้ท่านทุกท่านได้ได้เข้าใจว่าเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วมาเจอพุทธศาสนาแล้ว นะครับที่ดีที่สุดเราก็คือดำเนินชีวิตบนทางสายกลางนะครับ ให้มีสัมมาทิฏฐิแล้วก็อาชีพเนี่ย มันสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวนี่เลี้ยงชีพชอบครับ นะดำเนินชีวิต อย่างมีความสุขครับเพราะว่าเราได้ ได้สวดมนต์ภาวนาและได้ให้ทานแบ่งปัน ตอนนี้เนี่ยโครงการนี้ก็ท่านผู้ว่าพงษ์รัตน์เนาะก็รับนโยบายจาก ทาง รัฐบาลทาง กระทรวงมหาดไทยอ่ะดำเนิน ในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพอเพียงท่านก็ส่งเสริมต่อนะครับการติดตาม ผล แล้วก็ให้องค์ความรู้สืบเนื่องตลอดเลยครับผมก็ดูข่าวอยู่นะครับว่า ในในบรรดาที่ทำโคกหนองนาทั้งหลายเนี่ยเพื่อนก็ไปติดตาม แล้วก็ไปเสริมไปอะไรต่างๆเนี่ยไปรับฟังว่าจะเสริมจะเติมอะไรบ้างแล้วก็จะสนับสนุนอะไรบ้างมีการเอาผลิตภัณฑ์จากโคกหนองนาจากอะไรต่างๆที่ทำกันเนี่ย ไปไปวางในตลาดใช่ไหมครับให้คนได้ได้ได้รับอาอาหาร ต่างๆที่ปลอดสารพิษนะครับจังหวัด ก็ติดตามอยู่ตลอดครับก็ขอขอบคุณด้วยทางรัฐบาลนั่นแหละครับรัฐบาลทุกรัฐบาลนี่มี มีสิ่งที่ดีทั้งนั้นนะครับเราน้อมนำเอามาทำนะครับ อย่างผมเนี่ยตั้งปฏิภาณว่าในเรื่องไฟฟ้าเรื่องอะไรต่างๆเกี่ยวกับ ปั๊มเกี่ยวกับระบบน้ำอย่างเงี้ยผมจะช่วยนะครับผมจะช่วยเต็มที่เลย ไม่ได้ไม่ได้ได้มองให้มองเลยว่าผมไม่ทำธุรกิจผมต้องการเป็นจิตอาสาช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับ
หนองนาโมเดล